เมื่อบุแผ่นขี้ผึ้งจนครบทุกชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์แล้ว ก็จะนำแม่พิมพ์มาประกอบติดกัน จากนั้นก็จะกรอกปูนปลาสเตอร์ที่ผสมทรายและน้ำโคลน เทลงไปให้เต็มเพื่อเป็นแกนกลางรอให้แห้ง จึงจะสามารถลอกพิมพ์ยางออก เราก็จะได้แบบพิมพ์ขี้ผึ้งสีแดงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แบบขี้ผึ้งหรือรูปปั้นขี้ผึ้งจะแสดงรายละเอียดของลวดลายที่ถูกถอดแบบออกมาจากหุ่นดินได้ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ว่ายังไม่สามารถนำไปเข้าสู่กระบวนการหล่อได้เลยนะคะ ประติมากรจะต้องมาตกแต่งอีกครั้ง เพิ่มความคมชัดให้ลวดลาย ใส่รายละเอียดที่อาจหายไป เพื่อที่จะให้โลหะที่จะเข้ามาแทนที่นั้น สวยงามและเหมือนต้นแบบให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ จากที่ผ่านการทำพิมพ์มาหลายครั้ง ทั้งปั้นดิน ทำพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ จนมาถึงพิมพ์ยางและแบบขี้ผึ้ง หลังจากนั้นก็จะมาถึงการทำพิมพ์ครั้งสุดท้าย คือการทำพิมพ์หล่อโลหะ ซึ่งจะต้องนำขี้ผึ้งมาปั้นเป็นเส้นๆ แล้วติดลงไปที่หุ่นขี้ผึ้ง หรือที่เรียกว่าการทำสายชนวนค่ะ
สายชนวนเนี่ยเป็น เป็นวัสดุที่ทำมาจากขี้ผึ้งชัน เป็นตัวกำหนดว่า นายช่างหล่อเนี่ยจะเทโลหะลงไปส่วนไหน แล้วก็จะให้โลหะกระจายลงไปยังไง แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวนำอากาศจากข้างล่างขึ้นมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่จะนำตัวกระสวนขี้ผึ้งออกออกจากรูปแบบ เพื่อให้เกิดช่องว่างครับโดยใช้ความร้อนประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียสเป็นตัวทำให้ ตัวขี้ผึ้งกระสวนขี้ผึ้งเนี่ยฮะไหลไหลออกมาเพื่อให้เกิดช่องว่าง
เจ้าสายระโยงระยางนี่เองนะคะ เปรียบได้กับเส้นเลือดในร่างกายของคนเรา เป็นตัวกลางในการไหลเวียนน้ำโลหะ อากาศและขี้ผึ้งค่ะ นอกจากนั้นที่ผิวขี้ผึ้งจะเห็นว่ามีตะปูตอกอยู่ เรียกว่าตะปูทอยค่ะ
ตะปูทอยเนี่ยมีหน้าที่ในการยึด ไส้ไส้แบบ ซึ่งซึ่งอยู่ในตัวกระสวนขี้ผึ้งครับ กับ แบบที่เราสร้างข้างนอกเพื่อเก็บรายละเอียดสำหรับไปหล่อโลหะเนี่ยครับเวลาที่เราใช้ อุณหภูมิความร้อนในการ ทำให้ตัวกระสวนขี้ผึ้งละลายออกมาแล้วมันจะเกิดช่องว่าง ตะปูทอยก็มีหน้าที่เป็นตัวยึดไส้แบบกับแบบข้างนอกเนี่ยไม่ให้เซเข้ามาชนกัน ที่จะทำให้เกิดผลเสียหายกับตัวชิ้นงานครับ
อุตส่าห์บรรจงตกแต่งอย่างสวยงาม แต่แล้วช่างหล่อก็เริ่มผสมปูน และพอกทับลงไปทั่วทั้งหุ่นจนมิดแบบขี้ผึ้งอีกรอบแล้วค่ะ
ในกระบวนการของช่างหล่อเนี่ย ศัพท์ช่างเขาจะเรียกการการเข้าเข้าดินด้วย ปูนพลาสเตอร์กับทราย ผสมกัน อัตราส่วนสามต่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมคือจะไล่จากจากชั้นผิว แล้วก็เป็นชั้นที่สองจนกบสายชนวน
หากผ่าแม่พิมพ์โลหะนี้ออกเราจะได้เห็นสามส่วนสำคัญ คือหนึ่งแกนใน สองเนื้อขี้ผึ้งที่มีรายละเอียดลวดลายตามต้นแบบที่ประติมากรได้ปั้นไว้ และสามคือเปลือกปูนด้านนอก ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บรายละเอียดของแบบขี้ผึ้ง หรือจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการลอกลายนั่นเองค่ะ และเมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการหล่อโลหะ ทีมช่างจะเผาเอาขี้ผึ้งออก ก็จะเกิดเป็นช่องว่าง เพื่อรอให้น้ำทองเข้ามาแทนที่ค่ะ หลังจากที่เราได้ติดตามขั้นตอนการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ มาตั้งแต่ขั้นตอนแรกลงพื้นที่สำรวจสถานที่ตั้งการขึ้นแบบนะคะ ตั้งแต่ร่างแบบในกระดาษขึ้นหุ่นดิน หุ่นขี้ผึ้ง วันนี้ก็จะมาถึงโลหะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อจึงเดินทางกลับมาที่โรงหล่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งที่นี่มีพิธีกรรมเททองหล่อโลหะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของการจัดพิธีกรรมสำคัญในวันนี้ และที่สำคัญที่สุดค่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่า ขั้นตอนการหล่อโลหะในการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นั้นจะต้องทำอย่างไรค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีการเตรียมโลหะ และก็เตาหลอมที่จะใช้ในการประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ค่ะ พี่นาวินคะก่อนที่จะถึงพิธีเททองเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ก็ เราจะต้องเตรียมโลหะผสม
ค่ะ
ที่ที่จะใช้ หล่อเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่เป็นสูตรเฉพาะของกรมศิลป์ที่ใช้อยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะเป็นสูตรเฉพาะด้วย
ครับผม
สูตรเฉพาะนี่บอกได้ไหมคะโลหะที่ใช้ในการหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์มีอะไรบ้าง
ก็ในแท่งโลหะผสมเนี่ยจะมีทองแดง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มีสังกะสี ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มีตะกั่ว ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ดีบุก สามเปอร์เซ็นต์ คือโลหะผสมสูตรเนี่ยครับเป็นเป็นสูตรที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ สมัยที่ท่านอาจารย์ศิลป์เข้าเข้ามานะครับแต่ว่าที่ที่กรมศิลป์ยังใช้อยู่เนี่ยคือ
อืม ค่ะ
เรายังทำงานในในลักษณะของการอนุรักษ์องค์ความรู้ที่ครูบาอาจารย์
อ
ให้มานะครับ
ืม อันนี้ต่อจับได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับมาครับผม
อ๋อขออนุญาตนะคะ อันนี้คือหลักๆเลยถ้าอุ้ย
หนักครับหนักครับ
<laughs> หนักมาก
ครับ
หลักๆเลยนี่คือทองแดง นี่เป็นวัสดุหรือว่าโลหะนะคะ ที่ใช้ในการหล่อ พระบรมราชานุสาวรีย์ ส่วนผสมหลักๆที่มากที่สุดในแท่งโลหะนี้ก็คือทองแดงก็จะเห็นลักษณะสีนะคะ เป็นสี เขาเรียกสีทองแดงนะบอกไม่ถูกสีทองทองแต่แดงก็เลยเรียกทองแดงนะคะชัดเจนมากชิ้นนี้
พี่นาวินบอกนะคะว่าโลหะต่างๆที่ผสมลงไปนั้นมีคุณสมบัติที่ต่างกันคือ ทองแดงมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อนในสภาวะที่เป็นพิษหรือมลภาวะได้ดีกว่าชนิดอื่น ส่วนสังกะสีจะช่วยให้การเคลื่อนตัวของน้ำทองไหลลื่นไปได้ทุกซอกทุกมุม ตะกั่วช่วยให้เนื้อโลหะเหนียวและดีบุกจะช่วยสร้างความมันวาวให้เนื้อผิวนั่นเองค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์ประดิษฐานไปแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
กว่าเราจะได้เห็นความงามของโลหะที่แสดงออกมาเนี่ยเราต้องใช้เวลารอ
อืม
ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบปีขึ้นไป้ถึงเราถึงจะได้เห็นในรูปของสนิมเขียวครับสนิมเขียวเนี่ยจะเกิดจากออกไซด์ของทองแดงครับที่ที่ทำปฏิกิริยากับมลภาวะต่างๆนะฮะแล้วก็
โอ เหรอคะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
พอเขาแสดงขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาจากเนื้อโลหะครับ
ก่อนพิธีเททองจะเริ่มขึ้นราว สามสี่ ชั่วโมงนะคะ นายช่างหล่อจะต้องเตรียมหล่อโลหะ โดยนำแท่งโลหะมาหลอมในเบ้าหลอมอันนี้ค่ะ
เบ้าเนี่ยก็จะทำมาจาก กาไฟดินเหนียวแล้วก็
ทนความร้อนสูงมากอืม
ทนความร้อนสูงแต่ว่ากระแทกแรงไม่ได้ครับมันจะมันจะแตกฮะเบ้าหกสิบกิโลเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แท่งโลหะใหญ่ขนาดนี้บางทีเราใส่ทีเดียวไม่หมดระหว่างที่เราหลอมไปเนี่ยเราก็
อืม
จะค่อยๆเติมลงไปทีละ
ค่ะ
ทีละแท่งทีละแท่งนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้คือเตาหลอม
ใช่ครับผม
เตาหลอมที่เราจะมาหลอม
อ่า
โลหะที่จะใช้ในการเททองวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็คือลักษณะของเตาเนี่ย
ค่ะ
ใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊ส แอล พี จี
ก่อนจะถึงพิธีเททองนะคะจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เตรียมโลหะไว้ใช้ในพิธีการนี้นะคะก็จะใช้เตาขนาดไม่ใหญ่มากค่ะมีเบ้าหลอมโลหะอยู่ข้างในนะคะแล้วก็กำลังเผาโลหะอยู่ เตาไม่ใหญ่มากค่ะแต่ความร้อนสูงมากๆแล้วก็เห็นเปลวไฟลุกโชติช่วงเลยทีเดียว
ระหว่างที่รอโลหะหลอมละลายทางฝ่ายพิธีกรรมก็จะเริ่มเตรียมความพร้อมแล้วค่ะ
พิธีกรรมวันนี้นะคะก็จะมีทั้งพิธีทางศาสนาพราหมณ์และพิธีกรรมทางสงฆ์ของศาสนาพุทธด้วยค่ะ ในพิธีเททองของพระบรมราชานุสาวรีย์ทำไมต้องมีพิธีกรรมทางพราหมณ์ด้วยอะค่ะ
พิธีการก็คือขอพรให้การปั้น
ค่ะ
สำเร็จได้
ค่ะ
การหล่อสำเร็จได้
อืม
แล้วสิ่งที่ทำมานั้นถ้าเป็นการล่วงเกินก็ขอขมากรรม
อืม
โดยขอพรพระเป็นเจ้า
ค่ะ
นะฮะให้ท่านประทานพรให้
ค่ะ
สิ่งใดที่ล่วงเกินไปโดยไม่เจตนาก็ขอให้ท่านประทานอภัย
ค่ะ ค่ะ
อ่าดังนั้นการพิธีการที่จะเชิญเทวดามาก็ต้องจัดเครื่องสังเวย
อ
เครื่องสังเวยนั้นก็จะมีหลายรูปแบบ
ื ม ค่ะ
อ่า อันแรกก็คือของที่เป็นสะอาดละเอียดเรียกว่าถวายเทวดา
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองของหยาบก็อาจจะเป็นของคาวถวายวิญญาณ
อา
อ่า
ค่ะ
อันที่สามก็อาจจะเป็นของดิบ
ค่ะ
หมายถึงว่าทำคุณให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
ที่เขาต้องการเนื้อสัตว์นะฮะ
อืม
ก็เป็นอยู่สามขั้นตอนในสมัยเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเราก็เลือกอันที่ง่ายละเอียดก็คือ
อืม
อย่างพราหมณ์จัดเป็นมังสวิรัติ
ทางพิธีกรรมก็พร้อมแล้ว โลหะก็หลอมจนใกล้จะได้ที่แล้ว ช่วงหน้ามาดูกันต่อนะคะว่า เขาจะมีวิธีการเททองหล่อโลหะกันอย่างไรค่ะ